รับเฉพาะเงินสดหลบภาษีได้จริงไหมวันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะได้รับคำแนะนำอย่างนี้ว่า เธอจ๋าถ้าเธอกลัวสรรพากรจะรู้รายได้ ก็รับเป็นเงินสดเท่านั้น แต่วันนี้พี่นวลอยากจะบอกคุณว่า ในการรับเงินสดอย่างเดียวอะค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะปลอดภัยจากสรรพากรนะ เพราะสรรพากรบอกว่า คนที่รับแค่เงินสด คือเกณฑ์ความเสี่ยงที่สรรพากรจะใช้มาจับ และบางครั้งอะค่ะถึงเราจะรับเงินสดก็ตามนะจ๊ะ แต่เราอาจจะก็อยู่นอกระบบภาษีด้วยถูกไหมคุณขายดิบขายดีขายดีมาก แต่เพื่อนข้างบ้านคุณอะเขาเองก็เสียภาษีแบบถูกต้องถูกกฎหมาย และตัวเขาก็อาจจะมีรายได้เกิน1.8 ล้านและเข้าสู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อย มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้เฮ้ยขายสินค้าเหมือนกันอะแต่ทำไมอะฉันต้องเสียภาษีให้สรรพากรอยู่คนเดียวสรรพากรเองก็ฉลาดอะค่ะเขาก็เปิดช่อง ไม่ว่าใครก็ตามอะค่ะสามารถอะค่ะที่จะบอกแจ้งเบาะแส ให้ว่าคนคนนี้ค้าขายแล้วอยู่นอกระบบภาษีได้ แบบนี้ก็ได้เหรอคะพี่นวลได้ค่ะ นี่นะคะคือสิ่งที่วันนี้ไม่ใช่ว่าแค่เรารับเงินสดถูกไหมและบางครั้งอะค่ะคุณอาจจะรับเงินสดก็จริงนะ แต่คนที่จ่ายเงินให้กับคุณนะคะเขาอาจจะมีการหักภาษีณที่จ่ายต่างๆ เอาไว้พวกอย่างเงี้ยค่ะ ข้อมูลในการรับของเราอะค่ะ ก็ถูกนำส่งกรมสรรพากรไว้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ทางที่ดีนะคะ เราไม่ใช่แค่หลบภาษีอยู่ไงแต่จริงๆอะค่ะวิธีการแก้ไขก็คือว่า คุณจะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะไม่อย่างนั้นนะคะรายได้ที่คุณรับมามันอาจจะไม่เหลือได้ เวลาที่สรรพากรนำข้อมูลต่างๆที่มีอะค่ะ มาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง เป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ